ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตย์ สังข์พุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่านประธาน ได้ให้ความเมตตาพวกเราได้ลงทำงานพื้นที่กันเต็มที่ ผมก็มีคณะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตเลือกตั้งของผมครับที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสำโรงทาบอำเภอศรีขอรภูมินำคณะมา พูดคุยให้ฟังหลายเรื่องในปัญหาไม่ว่าจะเป็นท่านนายกศักดินันท์สุภาพวรางกูลนายกตำบลยางนายกสมปองพวงบุญนายกตำบลกุดหวายนายกประจวบนนใหญ่นายกตำบลเกาะแก้วสำโรงทาบท่านนายกมีชัยพิมพ์ทองประธานชมรมนายกและก็นายกหลายๆท่านแล้วก็เป็นปัญหาผมเชื่อว่าเหมือนกันหมดในประเทศไทย เป็นปัญหาเล็ก สำหรับระดับประเทศแต่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องจริงๆนั่นก็คือ ผมจะเอาเฉพาะเรื่องเดียวครับวันนี้ท่านประธานครับเรื่องของกองทุนส่งเสริมเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ที่ไปให้นโยบายให้พี่น้องนี่รวมกลุ่มกันเจ็ดครอบครัว แล้วไปจ้างคนมาขุดบ่อบาดาล แล้วทางกองทุนส่งเสริมนี่บอกว่าจะให้แผงโซลาร์เซลล์ไป เพื่อจะได้มีพลังงานดูดน้ำมาใช้ทางการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ ตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับท่านประธานนะ วันนี้ชาวบ้านเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมา ถ้าเป็นบางตำบลที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็มีงบเหลือจ่ายหรืองบจ่ายขาดไปช่วยขุดให้ก็เป็นความโชคดีของชาวบ้านที่ไม่เดือดร้อนแต่บางตำบลนี่เป็นเงินกู้ยืมหนี้สินมาทั้งหมดครับ อีสานนี่ไม่มีน้ำอยู่แล้วท่านประธานนะ แล้ววันนี้หนี้สินก็มีแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะได้เงินจาก กลุ่มกองทุนส่งเสริมเพื่อการอนุรักษ์พลังงานนี่เข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วนี่เงินนี่มีเยอะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเงินของทางราชการเป็นเงินไหนครับท่านประธานนะเป็นเงินที่หักเก็บมาจากการเติมน้ำมันลิตรละสิบสตางค์ เพื่อเอามาส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานที่ใช้เป็นประโยชน์กับชาวบ้าน วันนี้ชาวบ้านนี่เยอะแยะมากมายครับขุดบ่อล้างทิ้งไว้ผมก็ออกไปดูด้วยความเมตตาและสงสารชาวบ้านจริงๆว่าโอ้บรรยากาศอย่างนี้ผมจึงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนี่เป็นแค่เรื่องหนึ่งก็อยากฝากเรียนท่านประธานผ่านไปหน่วยงานที่รับผิดชอบครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งท่านให้ชาวบ้านรอวันนี้รีบเร่งครับเงินกองทุนมีเป็นพันล้านครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธานนะ